กำมะนาวอะไรกำมะนาวเหี้ยอะไร
อ่ะเอาเลยเอาเลยถือถือถือไอ้ปากมันเลยดิอ่ะเล่ามา
แต่ละครั้งมีบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ในซอยสะพานยาว ผัวเมื่อก่อนเป็นอดีตลิเกแต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นลิเกแล้วพิการสอง เมียก็หาเลี้ยงทำทำงานเช้าเย็น มีอยู่คืนหนึ่ง อยู่ๆผัวขึ้นตื่นขึ้นมาร้องเพลงลิเกเฉยเลยทั้งทั้งที่ร้องเพลงทั้งทั้งที่ไม่เคยเล่นลิเกมาก่อน
ตั้งใจตั้งใจเลยต่อเลยต่อเลย
ทั้งที่ไม่ได้ร้องเคยไม่เคยเล่นลิเกมาก่อนเมียก็สงสัยว่าร้องเพลงลิเกได้ไงแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็หลับต่อไป พอวันรุ่งขึ้น
ดูไปดูมาแม่งเหมือนไอ้นั่นเลย
เมีย เมีย
ไอ้บัวขาว
เมียซื้อของสดมาไว้ในตู้ กะว่าพรุ่งนี้เช้าก็ทำกับข้าวกินก็เก็บไว้ในตู้เรียบร้อยย่าก็นอนปกติเขานอน อยู่ๆก็ได้เสียงอะไรกรุบกรุบกรุบในตู้กับข้าวเขาก็เลยลงไปดูเมียเลยลงไปดูเห็นผัวกำลังกินของสดๆอยู่ เลยตกใจครับเลยรีบขึ้นไปนอนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หัวก็ขึ้นมานอนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหมือนกันพอตื่นเช้ามาเมียมาดูกับข้าวอ้าวหาย
อ๋อ
หายไปก็เขารู้แล้วผัวกินก็เลยไปบอกชาวบ้านรู้ว่าเนี่ยผัวเขาไม่เป็นไรกินของดิบๆเมียชาวบ้านเลยบอกว่า
มันดิบหรือเปล่า
ฮะ
นี่มันดิบหรือเปล่าไม่ใช่เขาทำไว้แล้วเหรอ
<laughs> ทำไปแล้ว เฮ้ยทำยังไง
อ่าต่อต่อมันยังไง
ชาวบ้านเลยบอกว่าให้ให้วันนี้ให้ไปดูอีกทีนึงถ้าใช่ก็ก็เอาน้ำมนต์เนี่ยราดไปที่หัว
วัดไหนวัดไหน
วัดลิงขบ
ไอ้นี่
เอาให้จบเอาให้จบไอ้จบเรื่องนี้คงนี้คง
อ่าแล้วต่อ
อ่าถ้าวัดไหนช่างแม่งเถอะ
แต่แต่ใช่ เมียก็ซื้อข้าวมาแช่ไว้เหมือนเดิม หัวก็กลับมากินเหมือนเดิม
แช่ไหนแช่ไหนแช่ในตู้
แช่ตู้เย็น
อ๋อตู้เย็น
ตู้ข้าวเอ้ยตู้ข้าวดิ
ตู้ข้าวเลยเออ
โอ้งง
ไม่งงไม่งงอย่างงง
มึง
ตู้ข้าว
เออ
เมียก็แอบดูว่าหัวกำลังกินอยู่สักพักเมียก็เปิดหวานน้ำมนต์ออกแล้วก็สาดไปที่หัวหัวก็แล้วกลัวข้าวเสร็จแล้วสลบไปพอรุ่งเช้าก็หายจบ จบแล้ว จบแล้วแค่นี้
ขอสรุปตอนจบว่าเรื่องนี้
สรุปว่าผมมั่ว
ลิเกเฮียอะไร พวกมึงบ้าเฮียนั่งถือมากูเมื่อยแล้วสัตว์
ไม่ได้เฮียอะไรเพิ่ม